เฮ้ยนี่มันไอหนุ่มสุดหล่อนี่จัดฟันด้วยดูดิยิ้มหวานใส่แว่นกลมนะครับแบบมีสายฟ้ารอบตัวแล้วผมไปบูบี้เขาทำไมวะเนี่ยคือแบบหันไปทางไหนก็จะแบบเจอแต่ความรักอะไรเงี้ยครับแบบเจอแต่คนมีคู่อะครับที่ขนาดผู้ชายสองคนนี้เขายังยืนเป็นคู่อะแล้วผมมายืนคนเดียวไม่มีคนเคียงข้างใจ ปล่อยมุกไปหนึ่งทีโอเคหลังจากที่รอบที่แล้วนะครับผมก็ได้บอกว่ามีของลงของ rare นะครับแขกทุกท่านได้เวลาบอกลา Love Island แล้วในวันที่31มีนาคมเราจะปิดวิลล่า Love Island ลงนี่หมายความว่าคุณจะไม่สามารถซื้อไอเทมจาก Love Island ได้อีก แล้วผมจะเศร้าทำไมวะเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับเจตนาของผมเลยนะครับก็คือของ rare นะครับผมจะบอกเลยว่าถ้า map ของ Love Island ได้หายไปแล้วนะครับเสื้อผ้าของ Love Island ก็คือของทุกๆอย่างที่อยู่ใน Love Island นะครับทุกคนครับเขาจะออกไปหมดแน่นอนว่ามันจะเป็นของ rare นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาคลิปนี้แล้วผมขออนุญาตไป map วิลล่า Love Island ก่อนละกันนะครับและตอนนี้เอ้ยเก็บของขวัญด้านล่างไปเลยขอบคุณครับ ดีนะที่เข้ามาเกมช่วงนี้แบบว่าเขาแจกของฟรีบ่อยจัดโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ Love Island เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ map จะหายไปในวันที่31ต้องบอกว่าวันที่30เนี่ยมันจะมีคอนเสิร์ตนะครับบอกลา Love Island ของเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตซื้อของใน Love Island ก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวมันจะกลายเป็นของ rare แล้วเนาะทุกคนผมก็แนะนำให้ทุกคนซื้อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นชุดลงชุด rare กันแล้วเนาะมีอะไรหรือเปล่ามีหมวกด้วยหมวกก็จะกลายเป็นหมวก rare นะครับอุ้ยมันจะกลายเป็นของ rare แล้วนี่ไงซื้อไปเลย600เพชรนะครับกางเกงมีไหมมีอีกไหมโอเครองเท้ามีอะไรอีกกระเป๋าจะกลายเป็นของ rare เอฟเฟกต์อุ้ยตังไม่พอว่ะทุกคนเฮ้ยพื้นหลังก็จะกลายเป็นของ rare แน่ๆทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าใครมีเพชรนะครับผมแนะนำเลยให้รีบซื้อนะซื้อให้หมดใน map เลยนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นของ rare นะครับโอ้โห เรามาลำลึกกันถึง Love Island กันดีกว่านะครับต้องบอกก่อนเลยว่า Love Island นะครับผมก็เป็น map หนึ่งเนาะที่ผมแบบค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากนะครับตอนที่ Love Island มาแรกๆนะครับของ map นี้เนาะก็น่ากินอ่ะเฮ้ยมันใช่เวลาปะเนี่ยเฮ้ย นะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของ map Love Island แล้วนะฮะผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยมาอำลากันละกันเนาะก่อนที่ map นี้จะหายไปจาก hotel ของเรานะครับเอาเป็นว่าก็ขอให้ map นี้โชคดีละกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ